จับตากาสิโนคอมเพล็กซ์พรรคร่วมรัฐบาลจะเลือกยืนข้างทักษิณหรือยืนข้างประชาชนสตอรี่ตั๋วพีเอ็นเลี่ยงภาษีเป็นเหตุแพทองธารอธิบดีกรมสรรพากรจะงานเข้าไหมหนอ จับตากาสิโนคอมเพล็กซ์พรรคร่วมรัฐบาลจะเลือกยืนข้างทักษิณหรือยืนข้างประชาชน วันที่ 9 เมษายนนี้สภาผู้แทนราษฎรจะมีการพิจารณาร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือกาสิโนคอมเพล็กซ์ท่ามกลางกระแสต้านจากภาคประชาชนและผู้คนในหลากหลายวงการไม่เว้นกระทั่งคนในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนั่นจึงเป็นที่มาของรายงานข่าวว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรได้กำชับไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลให้โหวตรับหลักการในวาระแรกของร่างพรบนี้ หากพบว่าพรรคร่วมพรรคไหนแตกแถวจะถีบออกจากรัฐบาลทันที ทักษิณ ชินวัตร กระแสข่าวนี้มีเพียงสอเสือรอเรือวแหวนงองูสอสาราทันทคาตเทียนทองรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาปฏิเสธเพียงคนเดียวว่าไม่จริงส่วนทักษิณชินวัตรที่โผล่ไปติวเข้มทีมกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยที่โรงแรม SC Park ซึ่งจัดกิจกรรม REUNITE เพื่อไทยกรุงเทพก็เลี่ยงไม่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในเรื่องนี้ ขณะที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเงียบกันหมดไม่เห็นมีใครออกมาปฏิเสธว่าเป็นเรื่องไม่จริง พรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยกับกาสิโนคอมเพล็กซ์อย่างชัดเจนคือพรรคประชาชาติที่มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นคนเดียวที่เป็นไทยพุทธส่วนสสอีก8คนในพื้นที่ภาคใต้นั้นเป็นไทยมุสลิม พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง แล้วสสที่นับถือศาสนาอิสลามจะลงมติรับร่างพรบฉบับดังกล่าวได้อย่างไรเพราะการพนันนั้นขัดต่อหลักศาสนา ซูกาโนมทาสสยะลาพรรคประชาชาติเพิ่งโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคต่อคณะรัฐมนตรีและประธานวิปรัฐบาลพร้อมกับโพสต์หนังสือของพันตำรวจเอกทวีที่แจ้งต่อเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับข้อสังเกตอาทิข้อกังวลเรื่องอาชญากรรมเพราะจะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศจำนวนมากผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนอาจทำให้เกิดการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐจะเกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่จึงเห็นควรให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ ที่สำคัญคือในวันที่ 27 มีนาคมที่ร่างพรบฉบับนี้ได้รับไฟเขียวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทวีสอดส่องก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาแกนนำพรรคประชาชาติทั้งทวีวันนอต่างก็เป็นเด็กดีของทักษิณจึงต้องจับตาว่าวันที่ 9 เมษายนนี้สสพรรคประชาชาติจะโหวตไปในทิศทางใดจะเอาใจฐานเสียงที่เป็นชาวไทยมุสลิมหรือเอาใจทักษิณ อีกพรรคที่แสดงความเห็นคัดค้านมาตั้งแต่ต้นแต่เป็นการคัดค้านแบบแบ่งรับแบ่งสู้คอยกระตุกปล่อยกระตุกปล่อยอยู่บ่อยๆนั่นคือพรรคภูมิใจไทยที่มีเสียงเป็นลำดับ2ในพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าพรรคภูมิใจไทยโหวตสวนไม่เอาด้วยรัฐบาลก็จะพังครืน เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานายกอิงจึงต้องเดินทางไปบุรีรัมย์เพื่อพบกับเจ้าถิ่นเนวินชิดชอบที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตโดยอ้างว่าต้องไปเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการบริหารราชการระหว่างภูมิภาคและท้องถิ่น มีภาพในกองชมสนามแข่งรถและเซลฟี่กับบรรดารัฐมนตรีที่ติดตามไปและเจ้าถิ่นอย่างชื่นมื่นขัดกับอีกด้านหนึ่งที่กรุงเทพซึ่งทีมกู้ซากตึกถล่มและทีม K9 ที่ค้นหาผู้ที่อาจมีชีวิตรอดกันอย่างขมักเขม้น ระหว่างความเป็นความตายของผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากตึกกับความเป็นความตายของกฎหมายกาสิโนนายกอิงเลือกอย่างไหนคงไม่ต้องอธิบายมาก โอกาสนี้ชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยพูดถึงท่าทีของพรรคต่อร่างกฎหมายกาสิโนว่าจุดยืนของเรายังเหมือนเดิม คือต้องเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างชัดเจนมีวิธีการลดปัญหาสังคมมีมาตรการเก็บภาษีบาปที่นำงบประมาณไปขับเคลื่อนและสร้างประโยชน์ให้ประเทศมากขึ้นและชัดเจนอย่างน้อยๆต้องมีเรื่องเหล่านี้ ชัยชนกทิ้งท้ายว่าสำหรับเราการพนันแบบออนไลน์และออฟไลน์ในแบบหมวดกีฬาอันนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าถ้าจะทำในเรื่องนี้เพราะเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้เพราะคนเล่นอยู่และเรามองว่าให้นำมาอยู่บนดินและให้บริหารเก็บข้อมูลภาษีบาปได้ส่วนกาสิโนนั่นเป็นอีกมิติหนึ่ง สรุปคือยังไม่ได้รับปากว่าไปไหนไปกันเอาไหนเอากัน คราวนี้มาดูท่าทีของพรรคที่ถูกมองว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างรวมไทยสร้างชาติที่มี DNA ของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งตอนนี้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคและเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตแกนนำกปปส.เป็นเลขาธิการพรรค โจทย์ที่ทักษิณให้มานั้นถือว่าขัดกับแนวทางของพรรคอนุรักษ์นิยมที่ยึดหลักวัฒนธรรมจารีตและคุณธรรมแต่กำลังถูกบีบให้ยกมือรับกฎหมายกาสิโน เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ที่สุดที่เพิ่งฉลองครบรอบ 79 ปีกำลังเข้าสู่ปีที่ 80 ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ แน่นอนว่าประชาธิปัตย์เคยอยู่เคียงข้างประชาชนมาโดยตลอดเมื่อมาถึงยุคเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรคและเดชอิศขาวทองเป็นเลขาธิการพรรคจะตัดสินใจอย่างไร ต้องไม่ลืมว่ามวลชนที่กำลังเคลื่อนต่อต้านคัดค้านไม่เอากาสิโนอยู่ในขณะนี้ล้วนเป็นแนวร่วมเป็นฐานเสียงเป็นแรงหนุนที่สำคัญของพรรคร่วมไทยสร้างชาติกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นส่วนใหญ่ แล้วรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์จะเลือกมวลชนที่เป็นฐานเสียงหรือเลือกทักษิณที่วางตัวเป็นนาย สมศักดิ์ ปริศนานันทกุล ที่น่าสนใจคือการที่ทักษิณชูกำปั้นออกมาขู่พรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้ทำให้สมศักดิ์ปริศนานันทกุลอดีตรัฐมนตรีและสสอ่างทองหลายสมัยบิดาของภราดรปริศนานันทกุลสสพรักภูมิใจไทยและรองประธานสภาคนที่สองและกรวีปริศนานันทกุลสสพรรคภูมิใจไทยต้องออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเตือนสติพรรคร่วมรัฐบาลว่า ใจคอหดหู่ยิ่งนัก 93 ปีของระบอบประชาธิปไตยมันถอยหลังไปกว่าที่คิด ถ้าเป็นพรรคแกนนำแล้วมีตันกะแค่นี้ท่านหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลครับผมว่าท่านถอยมาเถอะครับ ไม่ฟังเหตุผลไม่เคารพให้เกียรติกันจะอยู่ร่วมกันอย่างไรอยู่ร่วมกันแล้วสร้างตราบาปและบาดแผลให้ประเทศถอยมาเถอะครับท่านหัวหน้าทั้งหลาย ต้องติดตามกันว่าวันที่ 9 เมษายนนี้พรรคร่วมรัฐบาลจะตัดสินใจอย่างไรกับร่างกฎหมายกาสิโนจะขบถาต่อประชาชนแล้วหันไปจงรักภักดีกับทักษิณหรือไม่ แพทองธาร ชินวัตร สตอรี่ตั๋วพีเอ็นเลี่ยงภาษีเป็นเหตุแพทองธารอธิบดีกรมสรรพากรจะงานเข้าไหมหนอ มาแววว่านักร้องชื่อดังเคลื่อนไหว รอเลิกผานาทีจนได้ที่เรืองไกรลีกิจวัฒนะเมื่อวานนี้ 7 เมษายนก็ยื่นปปปลาชช้างขอให้ตรวจสอบอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ จากกรณีแจ้งหนี้ตั๋วสัญญาใช้เงินต่อปปช.รวม 9 ฉบับมูลค่า 4,434 ล้านบาทเศษที่อาจเข้าข่ายเป็นการทำนิติกรรมอำพรางเพื่อไม่ทำหน้าที่เสียภาษีนั่นใส่ ปินสาย สุรสวดี กรณีเดียวกันนี้เรืองไกรยังขอให้ปปช.ตรวจสอบปิ่นสายสุรสวดีอธิบดีกรมสรรพากรลูกชายปลอดประสบสุรสวดีที่ไม่เก็บภาษีจะเข้าข่ายมีความผิดไปด้วยหรือไม่ งานนี้เรืองไกรบอกว่าเล็งไว้หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารตัวเองก็สนใจเรื่องหนี้สินที่เป็นตั๋วสัญญาใช้เงินของนายกรัฐมนตรีจำนวน 9 ฉบับมูลค่ารวม 4,434 ล้านบาทเศษโดยไม่มีระยะเวลาและไม่มีการจ่ายดอกเบี้ย ในสภาสสได้อภิปรายเรื่องนี้กล่าวหาว่าพฤติการของแพทองธารเป็นนิติกรรมอำพรางเพื่อหนีภาษีจากการให้มาเป็นการซื้อขายโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงิน PN แทน แล้วยังว่าเรื่องนี้ควรเป็นการรับหุ้นจากเครือญาติซึ่งเข้าลักษณะตามประมวลรัษฎากรมาตรา 42 27 ที่ต้องเอาเงิน 4,434 ล้านบาทเศษหักด้วย 20 ล้านบาท แล้วนำยอดที่เหลือไปเสียภาษีในอัตราร้อยละ 5 แต่หากนายกรัฐมนตรีไม่ทำตามกฎหมายก็อาจเป็นการหนีภาษีด้วยการทำเป็นการซื้อหุ้นและออก PN โดยไม่มีกำหนดชำระและไม่มีดอกเบี้ยซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นหนีภาษีในลักษณะดังกล่าวนี้ได้ กรณีนี้จึงน่าเชื่อว่าเป็นการทำนิติกรรมอำพรางเพื่อหนีภาษีจากการรับให้ตามมาตรา 42 27 โดยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจนนายกรัฐมนตรีต้องออกมาบอกว่าในปี 2569 รอบเสียภาษีปีหน้าจะไปเสียภาษีซึ่งคำนวณแล้วจะต้องจ่ายภาษีพร้อมเบี้ยปรับ 2 เท่ารวมเป็นเงินประมาณ 659 ล้านบาทเศษโดยยังไม่คิดเงินเพิ่มร้อยละ 1.5 ต่อเดือน เรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ขณะที่ปิ่นสายสุรัสวดี อธิบดีกรมสรรพากรออกมาแสดงความเห็นว่าการทำ PN นั้นทำได้ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจะหนีภาษีตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ ก็ต้องขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญเข้ามาตรวจสอบว่านายกรัฐมนตรีมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่เพื่อส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาพิพากษาต่อไป สำหรับอธิบดีกรมสรรพากรต้องขอให้ปปช.ตรวจสอบด้วยว่าการออกความเห็นดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 154 หรือไม่ สตอรี่ ตั๋วพีเอ็นเลี่ยงภาษี นี้จะทำให้แพทองธาร นายกและปิ่นสายอธิบดีกรมสรรพากรงานเข้าหรือไม่โปรดติดตาม